สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง I Dear Channel วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาดูสวนหลังบ้านของแอดเองค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยมาเดินดูผัก พืชผักสวนครัวที่พี่จ๋าปลูกไว้หลังบ้านกันค่ะทุกคน นี่ต้นพริกขี้หนูต้นนี้ก็ ดกมากเลยค่ะ ที่จริงมันมีลูกสีแดงด้วยนะคะ แต่ว่าพี่จ๋าเก็บไปแล้วค่ะ แอดเบรกไม่ทันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่เหลือมันก็เริ่มแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บพริกขี้หนูกันค่ะ เจ้าพริกขี้หนูพวกนี้เกิดจากเวลาที่แอดทำกับข้าวหรือว่าพี่จ๋าทำกับข้าวค่ะ ก็จะเอาเมล็ดพริกมาทิ้งไว้แถวนี้นะคะ ออกหลายต้นเลยค่ะทุกคน พี่จ๋าเขาก็จะแยกออกมาปลูกโซนอื่นด้วยนะคะ ที่จริงต้นพริกอ่าแอดจะแอดจำได้ว่ามันมีต้นพริกกะเหรี่ยงด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ออกมันออกแค่พริกขี้หนูค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกดอกกันแล้วนะคะ เวลาจะทำกับข้าวทีก็มาเด็ดเอาค่ะ สดๆจากต้นเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะคะทุกคน แอดจะเลือกเก็บแต่ที่มันแก่นะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพราะว่ามันดกเกินไปค่ะ กลัวกินไม่ทันก็เลยกะว่าเก็บใส่ตู้เย็นดีกว่า ตอนแรกที่มันออกมานะคะ แอดก็ว่าเอ๊ะลุ้นอยู่ว่าใบมันก็คล้ายๆกับพริกกะเหรี่ยงนะคะทุกคน แต่ว่า พอตอนมันออกลูกมาปุ๊บ อ้าว ไม่ใช่ เป็นพริกขี้หนูซะงั้นค่ะ ค่อยๆเก็บไปค่ะทุกคน วันหยุดไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนก็อยู่บ้านค่ะ อยู่กับต้นไม้หลังบ้าน สำหรับคนที่รักต้นไม้ คนที่ชอบต้นไม้ แค่นี้มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นค่ะ ต้นเล็กๆแต่ว่า ออกเยอะมากค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะทุกคน ต้นนี้ก็น่าจะแก่เยอะกว่าเจ้าต้นใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันออกลูกก่อน เจ้าต้นใหญ่อีกค่ะ เวลาตัดเราก็จะช้าๆหน่อยนะคะ ก็ต้องค่อยๆตัดไปค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีส่วนที่ กำลังออกดอก อ่า ส่วนที่กำลังเล็กๆอยู่ หรือว่าส่วนที่ยังไม่แก่นะคะ เวลาตัดก็ต้องค่อยๆตัดค่ะ ต้องระมัดระวังหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราเก็บพริกเสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือยังไม่แก่ค่ะ รอให้มันแก่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีค่ะ เจ้าต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เริ่มมีลูกแล้วด้วยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆค่ะทุกคน แต่ถึงจะเป็นต้นเล็กก็ออกดอกออกผลแล้วนะคะ เขาถึงเรียกไงคะว่าเล็กพริกขี้หนูค่ะ เกี่ยวกันไหมคะเนี่ย และนี่ก็จะเป็นโซนต้นมะละกอที่พี่จ๋าปลูกไว้ค่ะทุกคน มะละกอพวกนี้ก็เริ่มออกดอกออกผลมาให้เห็นแล้วนะคะ ลูกนี้ก็เป็นลูกแรกเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันค่ะ อีกสองต้นที่เหลือก็เริ่มออกดอกแล้วเหมือนกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นโซนผักสวนครัวน้อยๆของเราค่ะทุกคน ก็จะมีตั้งแต่ต้นกระเพรา ต้นโหระพา โหระพานี่มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน กินไม่หมดก็เลยเอามาปักลงดินค่ะ แล้วก็รดน้ำทุกวันมันก็ติดค่ะ ดูสิคะ งามมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นแมงลักค่ะ ทางเหนือจะเรียกว่าต้นกอมก้อเจ้า เอาไว้ใส่กับแกงหน่อนะคะ อร่อยมากค่ะ ต้นกระเพราของเราออกดอกเยอะมากเลยค่ะทุกคน ต้องตัดดอกออกนะคะ แอดเคยอ่านเจอค่ะ เขาบอกว่าพืชที่กินใบให้ตัดดอกทิ้งนะคะ สาเหตุที่ต้องตัดดอกทิ้งก็เพราะว่าต้นไม้มันจะแตกยอดใหม่ค่ะ เพราะว่ามันจะคิดว่าฉันต้องทำหน้าที่ขยายพันธุ์ให้เสร็จ ซึ่งมันจะต้องดึงเอาสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นค่ะ แล้วก็จะแตกยอดขึ้น ใบจะดกขึ้น ต้นสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือจะยืดอายุให้เราเก็บกินได้นานขึ้นค่ะ ส่วนพืชที่กินผลให้ตัดใบทิ้ง อาสาเหตุที่ต้องตัดทิ้งก็เพราะว่าจะช่วยกระตุ้นการออกดอกออกผลค่ะ ทำให้ทรงพุ่มโปร่ง แล้วก็อากาศถ่ายเทแสงแดดส่องถึง ทำให้ไม่มีโรคไม่มีแมลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถบังคับทิศทางของพุ่มไม้ได้ค่ะ ถ้าบ้านไหนปลูกพืชผักสวนครัวก็ลองเอาไปทำตามดูได้ค่ะ ตอนเย็นๆแบบนี้ยุงก็เริ่มมาแล้วค่ะทุกคน แอดโดนทั้งยุงกัดแล้วก็ตัวริ้นสีดำกัดด้วยค่ะ โดยเฉพาะเจ้าตัวริ้นสีดำเนี่ย เวลามันกัดทีนึงคือคันมากเลยค่ะ มันก็จะมาชอบรุมกัดตรงหูเนี่ยค่ะ หูแอดแดงไปหมดแล้วค่ะทุกคน เสียดายนะคะที่พื้นที่หลังบ้านเรามีน้อยค่ะ ก็เลยปลูกอะไรได้ไม่มากค่ะ ใจจริงอยากจะปลูกอีกหลายอย่างเลยค่ะ แต่ไม่มีพื้นที่ให้ปลูกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้หลังบ้านแอดก็จะมีทั้งต้นมะม่วง มะยม ลำไย พริกขี้หนู มะละกอ ต้นเล็บครุฑ ต้นชะพลู กะเพรา โหระพา แมงลัก กระชาย ขมิ้น ตะไคร้ อ่า มะพร้าว แล้วก็จะมีพวกแคคตัสที่แอดเลี้ยงไว้อีก แค่นี้พื้นที่ก็เต็มหมดแล้วค่ะแต่การปลูกพืชผักสวนครัวไว้มันก็ดีนะคะทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อค่ะ ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ ใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน ถ้ากินไม่หมดก็เอาไปขายหรือว่าเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านค่ะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่ใช้จ่ายเกินตัว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะทุกคนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองไปทำตาม ก็ทำได้นะคะ ดูแลไม่ยากเลยค่ะ แค่เรารดน้ำต้นไม้ทุกวัน นานๆก็ใส่ปุ๋ยให้เขาทีแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยนะคะทุกคน ผักที่เราปลูกเองเนี่ย เรามั่นใจได้เลยค่ะว่ามันปลอดสารพิษแน่นอน สบายใจได้ค่ะนี่แหละค่ะ คือความสุขเล็กๆน้อยๆของแอดในวันหยุดนะคะ อยู่กับเจ้าพวกนี้ค่ะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะทุกคน กดติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร ก็จะได้หากันเจอค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของแอดด้วยค่ะ ดอกกะเพรานี่ก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน แอดรู้สึกว่าตัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีค่ะ ก็เอาตัดเท่าที่ไหวแล้วกันนะคะ ยุงเยอะมากเลยค่ะตอนเนี้ย ทุกคน ตัดไปตัดมาเพิ่งมาเห็นค่ะว่าทำกิ่งโหระพาของพี่จ๋าฉีกนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำลายหลักฐานก่อนค่ะ โดยการที่จัดให้มันเป็นพุ่มเหมือนเดิมค่ะ จุๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดค่อยสารภาพทีหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ